สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีนิทานมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ พิธีการเป็นเรื่องของจิตใจ เป็นเรื่องจรรโลงใจและทำให้ใจฮึกเหิม พิธีการจึงเป็นของคู่บ้านคู่เมืองมาแต่โบราณ แม่ทัพคนหนึ่งนำทหารไปรบที่สมรภูมิเวียดนาม สมัยสงครามเวียดนามกับสหรัฐ รู้ทั้งรู้ว่า วันนี้ความปราชัยจักบังเกิดแน่ๆ เพราะกำลังพลมีน้อย ไม่มีวิธีอื่นแล้ว นอกจากจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าแล้วก็เรียกทหารมารวมพล ประนมมือทำพิธีต่อหน้าต่อตาทหาร สาธุ วันนี้ถ้าจะรบชนะแล้วก็ ขอให้เหรียญที่ข้าโยนออกไปออกหัวทั้งสามครั้งเถิด แล้วก็โยนเหรียญ เหรียญออกด้านหัวจริงๆ ทหารชโย สาธุ ถ้าจะรบชนะจริงๆ ให้ออกด้านหัวอีก เหรียญออกด้านหัวจริง ทหารชโยชโย ตติยัมปิ แม้ในครั้งที่สามนี้ ขอให้ออกด้านหัวอีก แม่ทัพก็บริกรรมคาถาให้นานขึ้น แล้วโยนเหรียญ ทหารลุ้นมากๆ เหรียญออกด้านหัวอีก ทหารชัยโยโห่ร้อง ปรบมือ มีกำลังใจดีมาก เย็นวันนั้นไปรบชนะ เพราะทุกคนกำลังใจดีมากๆ เหมือนมีเทวดาฟ้าดินมาช่วย วันหลังมีคนแอบถามแม่ทัพว่า ทำไมเหรียญของท่านจึงออกเฉพาะด้านหัว แม่ทัพตอบว่า เหรียญผมเป็นหัวทั้งสองด้านครับ